สวัสดีปีใหม่ 2567 นะ โอเค Happy New Year 2024 ด้วย 24 ใช่ไหม
24
ตอนนี้นะฮะพวกเราก็ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกันที่เราอัดวิดีโอกันอยู่ตอนนี้เนาะ <laughs> เกณฑ์อยากจะมาข้างหน้า โอเค ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนะสองคนนี้
ปีที่ผ่านมาก็สนุกมากนะคะ
นะ หน้ามืดนิดหนึ่งนะ
สนุกมาก
สนุกมากเป็นยังไง
เจเจได้เข้าไปโรงเรียนใหม
ถูก
อ๋
่
ต้องได้แบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ชอบ
อ ที่โดนไล่ออกจากโรงเรียนมาใช่ไหมโรงเรียนเก่าไม่ใช่อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ กายได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไปแคมปิ้ง
อ๋อ
อืมใช่
โอเคแล้วเกณฑ์นะครับเกณฑ์ขี่จักรยานสองล้อเป็นก็
ย่างประหลาดไป
อะไร <laughs> ขี้คุยจริงๆก็ปีที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเนาะคิดว่าน่าจะมีอะไรที่แบบทั้งดีทั้งทุกข์ทั้งสุขอะไรเข้ามานะคะใน
อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่า
โอเคเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะ
ใช่
แล้วก็การเรียนการงานการเงินอะไรก็
ร่ำรวยก้าวหน้าทุกสิ่งอย่างนะจ๊ะ
โอเคใครที่กำลังเดินทางนะคะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโอเคไหมเนาะโอเคแต่ว่าก่อนจากกันเดี๋ยวเรามีไฮไลท์คลิป
บรรยากาศของปีที่ผ่านมาของครอบครัว2Madames
บรรยากาศของปีที่ผ่านมานะคะ
นะคะ
โอเคไปรับชมกันเลยนะ
โอเค
Happy New Year
Happy New Year
เย้สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
สวัสดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กายหิวขนาดจะกินไข่เลยเหรอลูก
My God
そう、すごいのよ。すごい。
<laughs> すごいすごいすごいอ๋อ
すごいのよ。
すごいก็すごいเอามา
すごいのよ。もうね、甘いの美味しい。
โออิชิโออิชิอ่ะโออิชิ
そうなの。はい。
อะไร60 8อะไรเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าให้เขย่า100 ที
เอาย้อนทีตักที่ว่าขถุงแล้วเดี๋ยวแช่อย่างนี้เลยนะนี่ freeze ธรรมชาติ <laughs> เมื่อกี้เขาเอามาใส่เกลือนะให้มันเปลี่ยนชุด
ผสมกับหิมะ
เปลี่ยน จุดเยือกแข็งนะเป็นไงใส่แล้วเป็นไงฮะ
แต่แล้วก็แบบมันจะไม่ลื่น
มันไม่ลื่นมันไม่ลื่นใช่ไหมฮะ
ไม่แล้วถามเขาว่าแล้วทำไมไม่มีให้กายกับเกณฑ์เขาบอกว่าผู้ใหญ่อะตัวหนัก
มาม่าเป็นไง เบาอ๋อ
เพราะว่าบางทีเราไปเดินอะ
แต่มันจะลื่น
หิมะข้างนอกอะมันไม่แน่นเหมือนหิมะ
เอาให้เรา
อ๋อ
ที่เราหยุดอยู่
ลากไอติมไปด้วย
อ๋อนี่มัน <laughs> แผนกลากไอติมแผนกลากไอติมเหรอ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
หนักนะเนี่ย
หนักไหม เอาไก่มาแล้วโอ้ โอ้ วันทูทีป่ะ โอ้ ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เย้ เกณฑ์มองกล้องลูกเกณฑ์
เย้
เอ๊อยู่ไหนนะเอ๊อยู่ไหนนะขึ้นถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง
โอ้ ยเขาบอกว่าเป็นไอติมที่กำลังฮิตสุดอะไร
ร้านใหม่นะคะที่นี่
น่ากิน
Dreamer of All Age โอ้กินได้ทุกเพศทุกวัย นี่ร้านอันนี้นะคะ ชื่อร้าน Bit Town Delight ชูให้มันกินนะ มันมาแล้วนะ เจนเจนเหรอโอ้มาจิกจิกเหรอ
น่ารัก
โอ้โหจิกจิกเลยนะ <laughs> มันมาเกาะแล้วเหรอจิกจิกเหรอโอ้ชอบไหม <laughs> จับได้เลยโอ้ยโอ้ย
โอ้นุ่ม
โอ้มันมาอ้อนป้าป้าเป็นหลักเลยอะเดี๋ยวนะได้กิน
นุ่ม
โอ้โอ้โอ้
ได้กินดอลลาร์ยูโรแน่ๆ
ทำไมเขา4 เดือนเขาตัวใหญ่กว่าเราอีกอะเกณฑ์ <laughs> โอ้ย งับผม <laughs> ลุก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 มาเที่ยวกันที่เมืองยางกลางทำอะไรฮะ
ยังทำนม
นางฟ้ามี
นางฟ้าเหมือนมีนมนางฟ้าใหญ่กว่านมมาม้าอีก <laughs> นี่เขามีปราสาทนู่นปราสาทนี่ก็สวยดีนะ นี่เมืองก็สวยอยู่ อารมณ์เหมือนคนบ้า คนบ้าเดินไปเดินมา <laughs> เอาเรื่องอยู่นะฮะ เปลี่ยนใจแล้วเปล่าเฮ้ยไม่เปลี่ยนมาดิกินไม่เอาไก่ไก่กับมาไก่มาเล่นกันก่อน ขนาดนั้นเลยเหรอ ขึ้นไปถึงนู่นเลยเหรอ
ไกลมากเลย
ฮะ ไกลมากเลยทางลงมันก็จะมีแบบอย่างนี้มา นี่ข้างหลังสูงมากเลยนะ เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ โอ้เดี๋ยวต้องลงด้วยนะข้างๆคือทางลงโหยคนเยอะโอ้โห คนเยอะนี่คือเด็กเด็กแค่1 ใน 3ที่เหลือ
60 คนที่เหลือพ่อแม่มาขนมาทั้งครอบครัวปู่ย่าตายายด้วยว่าบางครอบครัว
ขนาดนั้นเลยเหรอไปที่นู่นนะต้องตั้งใจหาประสบการณ์เข้าใจไหมมีอะไรก็ต้องระมัดระวังออกต่างประเทศมันก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรหูตาว่องไว ก็พยายามอยู่ในระเบียบเขาให้ทำอะไรก็ทำเพราะว่าต่างประเทศมันเขาดูแลกันลำบาก เนาะมาม้ามีอะไรจะบอกไหม
ไม่มีพูดไม่ออกจะร้องไห้แล้ว
โอ้ยร้องไห้โอ้ยขนาดนั้นเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไป20
มามา
กว่าวันมามาโอ้ยมามาร้องไห้ทำไมอ่ะ
มามาเออ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยมามาร้องไห้เหรอขนาดนี้เลยโอ้โอ้หน่อย เกณฑ์มามาร้องไห้ทำไมอ่ะโอ้ย
โอ้มาม่าหน่อย
โอ้ยทำไมอ่ะขนาดนี้เลยเหรอชีวิตเราไม่เคยมีโอกาสนี้เลยคือพ่อแม่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสอย่างนี้นะก็อยากให้หนูเต็มที่นะคะ ก็อาทิตย์แรกทำตัวดีๆนะลูก
ระมัดระวังตัวดีๆนะลูกรู้ไหม
จะพยายาม ค่ะ
ร้องไห้โอ้โอ้ โอ้อากอดกันหน่อยกอดมาม้าหน่อยโอ้ไม่ห่างกันขนาดนี้เลย
ไม่ใช่ตายอ่ะ
มีอาการยังไง
อาเจียน
อาเจียนใช่ไหมโอ้โหหมดแรงไหม เหนื่อยไหม ตอนนี้มาเจอคุณหมอแล้วให้น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วติดลายสติกเกอร์หมีด้วยทำอะไรอยู่ครับ อยู่อ่ะโชคดีนะที่มาโรงพยาบาล เพราะที่อยู่ที่บ้านคงเกินความควบคุมเพราะตอนนี้น้องเกณฑ์อื้อเหลวเรียบร้อยแล้ว
อะไรทำไมต้องถือถุงพลาสติก เพราะอะไร ฮะ ป่วยเหรอคะป่วยเป็นไรอ่ะ
ถึงขนาดกับเดินไม่ไหว
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงเลยนะคะตอนนี้เหมือนเขาก็สกรีนเบื้องต้นก่อนว่ามีอาการแบบคล้ายโควิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เรียบร้อยอาหารเป็นพิษคุณหมอบอกว่าช่วงนี้นะคะเด็กมาด้วยอาการท้องเสียและอาเจียนกันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นกินอะไรระวังหน้าร้อน
ไปกินอะไรเข้ามาน่าสงสารมากเลยเนี่ย
อาจจะไก่ชิ้นนั้น
น่าสงสารมากเลยนะ
ไก่ชิ้นนั้น เสียงคนป่วยหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แหกเป็ดมากไหนลองกับ เรียบร้อยค่ะฟลูเอนอนโรงพยาบาลแล้วเขาทำอะไรมั่งทำไมไปนานจัง
กายโดนเจาะไป9 ที
9 ทีทำไมถึงเยอะขนาดนั้นนะหาเส้นเลือดไม่เจอเหรอ
เพื่อใจหนืด
หนืดกินน้ำน้อยใช่ไหมต้องพยายามกินน้ำเยอะๆ
นี่สองล้อเหรอ เฮ้ยนี่สองล้อเหรอเกณฑ์ขี่จักรยานสองล้อเป็นแล้วเหรอนี่3 ขวบเป็นแล้วเหรอ ดูจักรยานคันใหม่ เกณฑ์ขับเก่งมาก โฮมโปร <laughs> ซื้อมาจากโฮมโปรดูเก่งแล้วอ่ะเก่งไหม
เก่งมากเลยอ่ะ
ดูไม่มีล้มไม่มีอะไรเลยนะ
สุดเลย
โอ้ระวังรถระวังรถ
ระวังระวังรถหยุดหยุดหยุด
เกณฑ์เบรกเบรกเบรก โอ้โหไม่มีแบบไอ้นี่เลยนะฮะ
เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้โหดูดิดูดิโอ้โห โอ้โห
สุดๆไปเลย
จะวิ่งแม่อีนางแม่วิ่ง <laughs> อีแม่วิ่ง
อันนี้ยากยังไงอ่ะคณิตครูให้ทำอะไรบ้าง
ครูให้ทำแบบยากๆ
ยากยังไงอ่ะ บวกเลขหรือนับภาพ
บวกเลขเอา
บวก
เราเลขเอาอ่ะ
ยังไม่ได้เรียน
เกมเพื่อนชนะให้กวางไหนหายไป
อ๋อนี่วิชาอะไรนะ
พยัญชนะด้วยไปไม่
เดี๋ยวตีกัน
กับคุณครู ให้หยุดทำ
ให้หยุดทำเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว มันเละ
<laughs> เดี๋ยวมันเละ
เดี๋ยวอะ สรุปว่าทำได้หรือทำไม่ได้
โอเค ยังไงทำได้หรือทำไม่ได้ก่อน
หนูชอบกบหนูชอบกบหนูชอบกบ
<laughs>
หนูกับเพื่อนอีกคนหนึ่งร้องไห้
ทำไมอ่ะร้องไห้ทำไมอ่ะโดนตีเหรอ
ร้องไห้เพราะอะไร
ไม่ใช่
ฮะ
เป็นเพราะว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้ร้องไห้เลยเหรอโอ้คุณครูว่าเหรอ
โห
ไม่ว่า
อ้าวครูไม่ว่าแล้วหนูร้องไห้ทำไม
ก็หนูชอบกบอ่ะ
<laughs> แล้วอันนี้ปีนี้จะได้เท่าไหร่
หนูว่า1 คะแนน
<laughs> นี่วันนี้เรามาซื้อกระต่ายกันนะนี่เกาะเลยเหรอมันลากเลยเหรอมันเลียไหม
ไม่เลีย
เราจะสอนอะไรมันได้บ้างกระต่ายเนี่ย
แต่ว่ามันซุกคอ
เราเปิดช่องใหม่นะดูกระต่ายกินนู่นกินนี่ ไว้ control จับ control ไว้
เอาไปเถอะเดี๋ยวตายคามือฉัน
จับ control <laughs> เป็นเพศเมียอันนี้เพศผู้เอาสีไหนดีเอา3ตัวเลยไหมมามะ
เยอะไป
เยอะไปเหรอมันเลี้ยงง่ายอ่ะ
แล้วเธอเอาผู้กับเมียไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็ featuring กันแล้ว
ฮะ มันก็จะขยายอีก
ว่ามันเหมือนกันลอกเลย
จริงๆจะเอาตัวนี้ไปจับเอง
เหมือนกระรอกเลยอ่ะ มันเหมือนกระรอกจริงด้วยอ่ะ ก็น่ารักดีนะฮะ
ตัวนี้ตัวผู้ใช่ไหม
ตัวนี้ตัวผู้
โอ้นิ่ม
ตัวนี้ก็น่ารัก
โหนิ่มๆเหรอ
โอ้มัน
เป็นลายเลย
แอนจะมาทำสวย ฮะทำอะไรบ้าง
ทำหน้าก็คือยกกระชับหน้าหน้ามันแบบเหี่ยวแล้วเห็นปะ
อ๋อยกกระชับหน้า โอ้
หน้ามันอย่างนี้แล้วเราก็จะไปอย่างนี้มันขึ้นอย่างนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นแม่ลูกสามถ้าใครไม่รู้ก็คือนมมันเหี่ยวมาก
โห จ้ะ โอ้ สวยขึ้นมาเลยทันทีแล้วเนี่ยฮะ
อย่าเพิ่งเปิดหน้าแล้วเธอจะรู้ว่ายังไม่สวย
เกนช็อกเกนช็อก
เอาเป็นมาด้วยเหรอ
เกนช็อกเลยบวมทีเดียว
บวมเลยแล้วก็สรุปหมอกรีดตาด้วยเพราะว่าชั้นตาดูไม่เท่ากัน
ต้องดูแลดีๆ <laughs> เดี๋ยวไหวแน่ปะเนี่ย โอ้ยบันไดตรงนี้สวยจริงๆนะ
สวยนะเนี่ยป๊าป๊าจะบอกให้
จริงๆบ้านโบราณมันดูใหม่นะมันเป็นบ้านเก่าเลยหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่ามันมาแบบสร้างใหม่ให้มันเป็นแบบ
แต่มันดูใหม่มากจริงๆนะ
นี้ ดูใหม่มาก
แล้วก็ดูแบบ
ไม้
ไปในทิศทางเดียวกันแต่เขาบอกว่าบ้านตรงนี้ก็คือมีคนอยู่จริงๆนะกรุณาแบบใช้เสียงเบาๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะ
ที่นี่เข้าฟรีด้วยนะไม่มีใครเก็บตังค์เลย
ใช่ค่ะ
ไป เคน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 เลนเคนเกลน <laughs> คึกคักมากเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย